สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะแหมมันก็มี สิ่งที่ให้ถูกโฉลกอยู่มากมายนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องธนาคารที่มันนะถูกโฉลกกับตัวคุณนะครับเรามาดูกันเนาะว่าอะไรหรือธนาคารไหนเนี่ยนะครับที่ว่ามันแมทช์กับคุณ สำหรับเคล็ดลับเสริมดวงการเงินคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับอ้าวเรามาดูกันว่าอะไรนะหรือธนาคารไหนที่มันแมทช์นะครับนะเขาบอกว่าแนะนำว่าไม่ควรฝากเงินกับธนาคารที่มีสีส้มหรือสีเหลืองแก่นะครับนะเพราะว่าจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่และควรฝากเงินนะกับธนาคารที่มีสีชมพูสีฟ้า สีน้ำเงินหรือสีม่วงนะครับแหมมีให้เลือกเยอะแยะนะครับนะ ซึ่งจะเสริมดวงนะผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะแต่ถ้าคุณอยากให้เงินในบัญชีเนี่ยเข้าออกเยอะๆนะแนะนำให้ เลือกธนาคารที่มีสีม่วงนะครับก็จะถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นอย่างยิ่งนะครับอ้าวยังไงก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับยังไงก็เฮงๆเด้อนะขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม